สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับบอสเลเซอร์นะครับผมวันนี้จะมาสอน How to วิธีการใช้งานตัว บี แอล สี่ห้าศูนย์ นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจะมาทำตามขั้นตอนเจ้าตัวนี้นะครับผมครับโอเคครับผมตัว บี แอล สี่ร้อยห้าสิบ นะครับก็จะเล่นได้ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับผมสำหรับโหมด auto นะฮะ ก็จะมีเป็นตาม sound นะครับผม มี ปรับค่ารับเสียงของอตาม sound นะครับแล้วก็จะมีเป็น Color นะครับ Color นี่จะเล่นได้ทั้งหมด สาม โหมดนะครับผมปรับเลือกสีได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูที่ auto ก่อนนะครับผมว่ามันจะมีทั้งหมด สี่ โหมดนะครับผม auto นะฮะก็จะมีเลือกเล่นได้ทั้งหมด สี่ โหมดเลยนะครับผมก็จะมีเป็นลาย dot แล้วก็เป็นม่านนะครับผม ครับก็สามารถเลือกเล่นกดปุ่ม up down เลือกเล่นโหมดได้เลยนะครับผม นี่นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมเล่นทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ ต่อไปนะฮะจะเป็นโหมดตาม sound นะครับ ก็จะเล่นได้ทั้งหมด สี่ โหมดเหมือนกันก็จะเล่นตาม จังหวะเพลงมีลาย dot มีลายม่านนะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็เปิดเพลงเล่นได้เลยนะครับผม ส่วน เอส อี นี่ก็เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือจะปรับค่ารับเสียงได้ทั้งหมด เก้านะครับผม คือค่ารับเสียงนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Color นะครับผม ซี แอล ย่อมาจาก Color นะครับผมก็จะมี เล่นทั้งหมด สาม โหมด โหมดที่สามเนี่ยจะเป็นโหมดที่รวมสีนะครับผม เราเลือกอ่าเราเลือกสมมติเราเลือกโหมดที่สามนะครับผมให้กด enter แล้วก็ไปที่ กดปุ่มโหมดนะครับผม แล้วก็เลือกอ่าจะ auto หรือว่าจะตามซาวก็ได้นะครับผมมันคือการปรับเลือกสีนะครับผม โหมดหนึ่งก็จะเป็นอ่าเป็นสีน้ำเงินนะครับผม โหมดที่สองก็จะเป็นสีเหลืองนะฮะเลือกสีเดียวได้นะครับผม แล้วก็กด enter แล้วก็ กดโหมดเลือกเล่นโหมดได้เลยนะครับผมโหมด auto โหมดตาม sound แล้วก็ต่อไปนะครับผม ก็จะมีเป็น อ่า เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นี่ก็จะย่อมาจาก address นะครับผมการต่อเชื่อมเข้าบอร์ดนะครับผมก็จะมีรู นะฮะ ต่อเข้าบอร์ดเลยได้เลยนะครับผม ก็จะ คือการปรับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะเล่นได้ทั้งหมด สี่ โหมดเลยโอเคครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อเจ้าตัว บี แอล สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับผมก็สอบถามเข้ามาทางเพจ Boss Laser Pub ได้เลยนะครับผมหรือโทร ศูนย์ แปด สี่ สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ หก สี่ นะครับผมจะเป็นสายด่วนนะครับโอเคครับ Boss Laser ยินดีให้บริการครับผม